ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้องจ๋า บาดโถผักนี่จัดเต็มพี่น้องผักคะ มีส่ำนี้ล่ะจ้ะผักบ่มีหยังเด้อพี่น้องเพราะว่าเอาใส่นี่เบิดแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำแพทอู้ยสวยๆนำกัน บาดโถสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม สุดยอดอีหลีว่ะพี่น้อง ผักคะ อืม อืม ฝนกะรินพี่น้อง เข้ากันแฮง อืม หมากกระเจกกำลังกินกับขนมจีน แซ่บ อืม สุดยอดอีหลีว่ะพี่น้องเอ้ย ฝนริน ป๊าดเป็นตากิน น้ำแก๊กฮวยแซ่บแท้พี่น้อง
แม่นแต่กินแซ่บแต่วะ
ดูดูอืม อืม แซ่บคัก อืม เข้ากับ บรรยากาศดีบักคักเลย ยังดาว มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน อืม กระดาษเด้อพี่น้อง สุดยอดเลย ผักเกษตรพี่น้อง กินกับส้มตำนะแซ่บ
ดาว มึงกับพ่อหับเลยเนาะ
มาแล้วพี่น้อง หอบสาดหอบหมอนมาแล้ว
เอา ไป
อืม มาหน้า
บ่
บุ้ย
โอ้ยข้างไข่ล่มนี่บ่สวยเลยนะเนี่ย
แต่สร้างเนาะ
ย้านมึงบ่อิ่ม
มาเด้อมาเด้อ
กิน
มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
บรรยากาศดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะตามไป พี่จะถ่ายคลิปให้กัน
อืมเอาอย่างมาเนาะคือหลายแหบอะเท่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลาย
อืมมามามาจ้ะแซ่บอีหลี อืมพี่น้อง แซ่บคักแซ่บเนี่ย มื้อนี้อั่น พี่สอยมาเล่นนำกับเอ่อดาวมีไว้เบิ่งเด้อพี่น้อง อืม
ห้องน้ำหน่อยจ้ะ เป็น
อืม อืม กระดาษเบิดไหมพี่น้องจ๋า อืม แซ่บคัก ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าบาดโถ กินได้ใจคักพี่น้อง ของที่แพทมัก อืมอิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง ลืมเอาน้ำมา เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า